ครับ วันนี้มาตัดหญ้าแพงโกล่านะครับ ที่ปลูกช่วง ต้นต้นฝนนะครับ แปลงนี้ประมาณหนึ่งไร่ปลูก ใช้ท่อนพันธุ์ ไม่เยอะมากนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าช่วงนั้นต้นพันธุ์ท่อนพันธุ์ไม่ไม่ค่อยเยอะ ก็เลยปลูกห่างๆ ก็เริ่ม งามขึ้นครับ งามขึ้น อาจจะไม่หนามาก นะครับ แต่ ก็ถือว่าโอเคครับ ช่วงแรกๆนี่แทบจะมองไม่เห็นหญ้าแพงโกล่าเลยนะครับ เพราะว่าหญ้าธรรมชาติมัน ขึ้นปนเยอะทีนี้พอตัด ตัด แล้ว ก็เริ่มเห็นแพงโกล่าเริ่มหนาแล้วครับ จะมีฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งติดบ้านฝั่งทางนู้นนะครับ มันจะไม่ค่อยหนาเท่าไหร่เพราะว่ามันมีวัชพืชค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็เริ่มเห็นงอกขึ้นมาพอสมควร